สวัสดีครับผมตุ้ยนะครับนันทศักดิ์ทวีบุญนะครับ ก็คือวันนี้นะครับทางบริษัทเรา Shopping พี ซี นะครับเปิดรับสมัครเซลล์ฟรีแลนซ์ขายสินค้าของบริษัทนะครับขายผลิตภัณฑ์ของบริษัทนะครับตัวนี้นะครับเซลล์ฟรีแลนซ์เราสามารถทำงานที่บ้านได้นะครับสามารถทำงานที่บ้านได้นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่จังหวัดอะไรนะครับเราเปิดรับทุกจังหวัดนะครับเปิดรับทุกจังหวัดนะครับแล้ว พอสมัครเป็นฝ่ายขายนะครับของเราแล้วเนี่ยนะครับเราจะ ทำอะไรบ้างนะครับเราจะช่วยอะไรท่านบ้างนะครับหนึ่งก็คือเราจะให้ความรู้ทางด้าน Product นะครับทางด้าน Product หลักๆของเราบริษัทเรานะครับก็คือจะขายในส่วนของคอมพิวเตอร์และก็อุปกรณ์ ไอ ที ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับกล้องวงจรปิด อุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับ ไอ ที นะครับ อีก Product หนึ่งก็คือจะเป็นตัวของป้าย แอล อี ดี นะครับไม่ว่าจะเป็นจอ แอล อี ดี อีกแบบ Indoor นะครับแบบ Outdoor นะครับที่ติดตามสี่แยกนะครับ Indoor ที่ติดตามห้องประชุมต่างๆนะครับรวมถึง ที วี wall ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกจอตั้งพื้นเวลาที่เราเดินไปตามห้างสรรพสินค้าจะมีจอตั้งพื้นตรงทางเข้านะครับประมาณนี้นะครับทางบริษัทเราก็เป็นเราเราทางบริษัทเราก็ขายนะสองนะครับเราจะนะครับเราจะให้ความรู้ทางด้านช่างนะครับให้ความรู้ทางด้านช่างเป็นเชิงเทคนิคนะครับเพื่อที่ทีมขายเราจะมีความรู้ไป ดูหน้างานไปคุยเรื่องการขายให้ความรู้ทางด้านเทคนิคต่างๆนะครับเราจะมีการอบรมให้ตลอดเวลา เป็นฝ่ายขายเป็นเซลล์ฟรีแลนซ์ให้กับทางเราแล้วเนี่ยนะครับจะได้อะไรนะครับแน่นอนนะครับก็คือทางเราจะมีคิดค่าคอมมิชชั่นให้มีค่าคอมมิชชั่นทางด้านการขายนะครับทางด้านการขายทางด้านรับงานซ่อมทางด้านรับงาน service นะครับท่านใดสนใจนะครับแนะนำทักคอมเมนต์นะครับโอเคขอบคุณครับ